น้ำลูกก็
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ใส่แก้วนั้นนะ
ไม่หยิบขวดน้ำลูกมาเหรอ
ลืม อ่ะ กดถ่ายแล้วนะ ใส่ชามให้ไปเลย
ระวังโดนกล้องคนอื่นนะโจ้ย
อะไรเป็นหลุดที่
คนมาเยอะๆ เน็ตมันก็ต้องไม่มีเป็นธรรมดา
ว่าเดินเสราโว
เขาบอกว่าปืนดำมืออู
นะ เพราะว่า
จะไปห้ามแบบไประมูเลยนะ
จบอยู่
อย่ากินนี้ อย่ากินนี้ ถุงทาง ถุงทาง
เปิดช่วยอะไรตะเงียนที
ถ้าจะดื้อโดน
โอ้ ลืมใส่ถุงมือมา
จะดื้อโดนขังแล้วนะ
แอดชัยทำไมถึงทำแบบนี้ ทำหลังเต่า ผมที่เป็นหลังเต่า
ฮะ ได้อยู่ ดีขึ้นได้หลายแฮงเรา แฮงเราได้
สวัสดีครับทุกท่าน ครับ
กินอาหารจอย มันไอ้อย่างนั้นนะ ผสมพันธุ์
มันฮ้อนนำแหละ
ขอบคุณสำหรับการรับชม
อาลงยังบ่กินเลย มันฮ้อน
ขอบคุณสำหรับการช่วยดูคลิปย้อนหลัง
จอยบ่หล่อน
กดไลค์ให้กำลังใจนะ ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะครับผม อากาศ ตอนนี้เราตั้งกล้องไว้ใต้ต้นไม้นะ ห่างจากจุดที่ทำงานประมาณ 40 เมตรนะ อากาศร้อนมาก ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปให้กับยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะฮะ ขอบคุณ
ยังบ่มีนะ
โอ้ย มันต้องเฮ็ดอันนี้ ต้องเที่ยงกัน จักอยู่ เปิดปูนเทยังเฮ็ดเอา แต่ว่าแบบมันต้องให้เสมอ เออ
ซอสเด็ด ซอสเด็ด
ซื้อบ่วะ
ซอสเด็ด ซอสเด็ด
เอารถไถ โอ้ ไปขับรถไถมาเฮ็ดหยังนี่
พอพอพออย่าพูดไปข้างบน
ไปปะ ลงอีกบ่ ตรงกลางบ่
นี่นะนี่นะ นี่ตรงไหนตรงไหน
นี่บ่
เอ๊ะ มาตอกมาตอก
ตอกตอกเออมัวแต่เล่น เร็วๆเดี๋ยวปูนจะมาแล้ว
ลงไหม
ปูนมา10 โมงแล้ว
ในหลุมเพิ่นเขตมันอยู่ไหนตอกไว้ล่ะ
จะเอาหัวเนี่ยเป็นหลักไว้แล้ว
เออเอา เฮ้ยรักมันอยู่ไส6 เมตรน่ะ
มันล่มแล้ว
เอออยู่หมองไหน
ประมาณนั้นละตรงมือนายโพเทีย แม่นแถวๆนั้นละ แม่น
เอาตอกเครื่องนี้เห็นว่ากระดาษมันคือที่บอก เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอมันเอียง วัดใหม่มาแล้ว พี่ทางโค้งจะเอาเขาไม่อีกแล้วเลยเขาไม่อีกไง เออนั่นละโอเค
ไอ้ที่อะไร
ต้องให้น้ำมันออกหนากับหลังอ่ะนะ เข้าด้านข้าง
เดี๋ยวได้10 โมงให้มันมาน่ะ มันมา10 โมงเลยตอกเลย
เร็ว เลย เออ
โอ้
ถุงทอง
หาหมองผูก
เดี๋ยวไปช่วยพ่อแบบพี่ชายก่อนนะจี
อะไรหนู อะไร อะไร อะไรลงแรงลงแรงมานี่ไป โอ้ยโอ้ยเกี่ยวขาแล้วโอ้ยพันขาแล้ว พันขาแล้วพันขาแล้วพันแข้งพันขาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
ว่าน้ำมันมันเป็น500
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บ เอา จะไปหยอกดอกแบบนี้เถอะ
เอาฟังไหน
หยอกไปยังว่าแง่ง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 
นี่บอก
อารมณ์มันนี้ค่ะลุงเพราะว่า
ต้องทำหมันมัน
ค่ะ ไปเอาขั้นอยู่ของแม่เอาตัวเมียมา
โอ้ยไปหาบอก
ตรงไหนก่อน
มีไม่ได้บ่เป็นอย่างเดียว เลี้ยงก็เฮ็ดบ่เป็น
เอาฝั่งไหนเนาะ
อ้าว เข้าหมดเลยทีนี้ คลิปไปด้วย
ตรงนี้ค่ะ
พอเหรอไอ้5 คูณ 6อะพอเหรอ ฮะ5 คูณ 6นะพอเหรอไอ้พื้นที่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างก่อน
ตัวบ้านมันเท่าไหร่ยาวกี่เมตร
ยาว5กว้าง4ของพี่ชัยน่ะ
อืม
พออยู่
สามคนเอาโทรศัพท์ไว้หน่อยที่จะไปซื้อน้ำเอามาได้ป่ะลูกคนเดียวอะ
ให้มันมีข้างหน้านั่งมั่ง
ก็ไม่ต้องนี่ว่า
เออบางทีวางโต๊ะวางอะไรไงโอ้มันเป็นเล็ดยื่นอยู่แล้วเนาะของเราเนาะ
เออ
มันเป็นชานออกมาอยู่ ชานยื่นออกมามันเป็นระเบียงยางอยู่แล้ว ห้องนอนเราอยู่ข้างใน เฉพาะตัวห้องน่ะ4 เมตรใช่ไหม
เลยดิกว้าง5น่ะ
เอ้า แล้วตัวยื่นมาข้างหน้าล่ะ
บ่ได้ มันอยู่เลย ข้างหน้ามันก็3 เมตรแล้วเนาะอยู่ตรงนั้นน่ะของพี่ชัย
ตามซื้อข้าวผัดมา
เอาสาวมนตัวบ้านมันเท่าไหร่กันแน่
เดี๋ยวพี่ไปดู
5
5กว้าง5ยาวกว้าง4ยาว5
ใช่ค่ะจ้ะ
ไปตรงกิน
เฉพาะห้องนอนเท่าไหร่
สั่งเลย
4 เมตรเองมั้งห้องนอนอ่ะ
ห้องนอน4 เมตร
เฉพาะห้องนอนน่ะกว้าง4
โอ้ยรวมกับระเบียงออกมาหน่าอีกเมตรหนึง
บ่รวมนี่บ่รวมข้างหน้า
รวมเปล่าข้างหน้าน่ะ
บ่แล้วเคยนี่ไปเฮ็ดน่ะ
อ้าว
อืมเคยนี่ไปเฮ็ดกับลุงดำน่ะ
ถ้าไม่รวมข้างหน้า แล้วรวมข้างหน้าอีกกี่เมตร
ข้างหน้ามันออกมา3 เมตรพุ่นเนาะ
มันก็เป็น8 เมตรดูดิ
8 เมตรพุ่นแล้วระเบียงข้างหน้า
ระเบียงบ่เอาระเบียงสีใส่ข้างหลังสั้นใส่ร้อย มันจังบ่กินเนื้อที่ ระเบียงสิบ่ใส่ข้างหน้ามันบ่มีประโยชน์เอาใส่ข้างหลังเฮ็ดสั้นร้อยไว้เฮ็ดครัว
อืม
แล้วพอดีเราซุ่มระเบียงน่ะไว้เพื่อถมดินเนาะ
จ้า
ก็ไว้ข้างหลังก็ต้อง
เฮ็ดเสาลอยเลยเฮ็ดเสาลอยเลย
ไว้ข้างหลังก็ทำ 7 เมตรไปเลย เพราะ7 เมตรก็ไม่พอ
บ่พอ เอา6 เมตรนี่นะก้อนเอาตัวบ้านใหญ่นะก้อน
จ้าเอาแตะบ้านซื่อๆตัวนี้
เพราะว่าไอ้ ตัวนั้นมันต้อง รอเอาข้าวออกก่อน
อืม
รอเอาข้าวออกก่อน
ลุงพลป้าแตน
แล้วไอ้ที่นาเนี่ย ขุด ไล่น้ำลงไปยังเนี่ย
ยังครับ
แก้ว
แก้วจ้า
ตอบซะไม่มีรสชาติเลยอะ
ยัง
ไม่เหมือนตอนไลฟ์สดเลย FC FC ย่าฉลาดมากเลย FC ยังครับ
มาต่อกันนะฮะอะไรนะ
ยังครับ
ตอนไลฟ์สดอะไรนะ
โอ้ FC อย่างนั้น FC อย่างนี้
ย่าฉลาด
อย่างนั้นย่าอย่างนี้มันฉลาด
เออย่ามันฉลาดตรงไหนย่าฉลาดตรงไหน
มันขึ้นกลางกอ
โอ้ขึ้นกลางกอข้าวย่ามันฉลาด
ไม่ หญ้าที่มันขึ้นกลางคอข้าวเนี่ยมันมาจากที่เราดำเราไม่ได้เก็บออกนะเราว่านะ
ซีบัคคอนพลัสเมตานะครับโปรเบอร์เดลคน817เนาะ 092 794
เอาตัวบ้าน
โจ้
ว่าไงตัวบ้านตัวบ้านใหญ่มาก่อนนะฮะไม่รวมระเบียงด้านหน้า
สองซอง
กล้องลุงเด้อแม่หมอนแม่สมอน
มาสุกไว้เลยเลย
เอามาไหม
เอากล้องพี่สามคนนี่อยู่ด้านหลังยายสมอน
ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลถุงทองจอมซ่าขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะคะ
สามโมงไม่ไปล็อกสุดท้ายเหรอขอให้ล็อกที่นี่เหรอ